A really big fucking hole coming right up.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักที่สุดของเรานะฮะ จากตอนก่อนหน้านะครับที่เราเกริ่นเรื่อง Piece of Eden นะครับ ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่นะครับอยากให้เราเนี่ยเล่าเรื่อง Piece of Eden แต่ละชิ้นกันไปเลย แต่ว่าพอได้ไปดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยมันยาวมากเลยนะครับ เพราะว่า Piece of Eden เนี่ยมันมีเยอะมากเลย แค่ตอนสองตอนเนี่ยมันคงจะไม่พอแน่ๆครับเราก็เลยอยากจะแบ่งพวก Piece of Eden เนี่ยนะครับออกเป็นสามสายหลักด้วยกันครับ ก็คือสายควบคุม สายอาวุธ และก็สาย support ครับผม แล้วมาทยอยว่ากันไปทีละแบบดีกว่านะครับ ซึ่งออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าการแบ่งแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การแบ่งที่ทีมพัฒนาหรือว่าทาง Ubisoft เขากำหนดมานะครับ แต่ว่าเป็นการแบ่งประเภทของเราเองเพื่อให้ง่ายต่อการเล่านั่นเองครับ แล้วเราก็แบ่ง Piece of Eden ตามรูปลักษณ์นะครับ แล้วก็การใช้งานส่วนใหญ่ของมันด้วยครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนที่ไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยเราจัด แอปเปิล แห่งเอเดนเอาไว้ในสายควบคุมใช่ไหมครับ ซึ่งถามว่ามันใช้เป็นอาวุธฆ่าคนได้ไหม ได้แน่นอนครับ หรือว่าพวกไม้เท้าแห่งเอเดนเนี่ยใช้ฆ่าคนได้ไหม ก็ได้อีกเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะเอาพวกมันมาอยู่ในสายควบคุม เพราะเราเห็นว่าบทบาทส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยจะเห็นว่า Piece of Eden พวกนี้นะครับใช้ควบคุมจิตใจคนเป็นหลักนั่นเองฮะ ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่า อืม พี่ ผมว่าแบ่งอย่างนี้เนี่ยมันไม่ค่อยตรงนะครับ ผมมีไอเดียมาเสนอพี่ ให้แบ่งแบบนี้ดีกว่า ก็สามารถเขียนลงในช่องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เรายินดีมากๆเลยนะครับกับทุกความคิดเห็นนะฮะ ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มกับ Piece of Eden สายควบคุมชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ฟังรู้จัก Piece of Eden ชิ้นนี้กันไหมฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักนะครับ คุณก็เป็นขาจรแล้วละครับผม เพราะว่าน้องโผล่มาเยอะที่สุด แล้วก็มีมากที่สุด และก็ทำอะไรได้หลายอย่างโคตรๆเลยครับ นับนับรวมแล้วเนี่ย Apple แห่งเอเดนเกมนี้นะครับ น่าจะมีประมาณ สิบ กว่าลูกได้แล้วนะครับ แล้วก็รับบทเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งของเทมพลากับมือสังหารมายาวนานมากจริงๆครับ ฟังก์ชันพื้นฐานของ Apple นะครับจะมีประมาณ สอง อย่างด้วยกันนะครับ พลังอย่างแรกนะครับแน่นอนเลยก็คือพลังควบคุมจิตใจแล้วก็ร่างกายคนนั่นเองครับถ้าไม่มีเนี่ยเออเสียชื่อเสียชาติเกิดเป็นแอปเปิลแห่งเอเดนนะครับบอกเลยอันนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะนะฮะ เราเห็นตัวละครในเกมสาธิตการใช้งานกันมาแล้วนะครับอย่างตอนเอซิโอนะครับใช้มันควบคุมจิตใจศัตรูให้สู้กันเองอะไรแบบนั้นนะฮะ และพลังอย่างที่สองนะครับก็คือการสร้างภาพลวงตาครับ แล้วมันก็ยังไปสุดถึงขั้นที่ทำให้ภาพลวงตานั้นนะครับ ทำความเสียหายทางกายภาพได้จริงๆอีกด้วยนะฮะตัวอย่างชัดๆนะก็คือตอนที่เอซิโอใช้แอปเปิลเปิดคาถาเงาพันร่างครับแล้วก็ไปสู้กับโรดิโกนั่นเองฮะ และนอกจากพลังพื้นฐานแล้วนะครับแอปเปิลแห่งเอเดนยังมีฟังก์ชันอีกมากมายเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสามารถใช้ควบคุมพลังงานแล้วก็สร้างความเสียหายได้ครับเหมือนที่จอร์จวอชิงตันแกสามารถเสกลูกบอลพลังงานออกมาสู้กับคอนเนอร์ได้นั่นเองฮะ แล้วมันก็ยังสามารถทำให้ผู้ถือครองเนี่ยล่องหนได้อีกด้วยฮะเหมือนกับตอนที่ฟลาวิอุสเนี่ยใช้สู้กับบาเยกนั่นแหละครับ ยังครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ฮะแอปเปิลแห่งเอเดนนะครับยังเป็นที่เก็บข้อมูลความรู้ขั้นสูงของพวกอิสุเอาไว้อีกด้วยครับ แล้วมันก็สามารถถ่ายทอดให้กับผู้ครอบครองได้ที่ดาวินชีนะครับสามารถสร้างเครื่องจักรกลล้ำยุคได้เนี่ยก็เพราะว่าไปลอกข้อสอบใน แอปเปิลแห่งเอเดนนี่แหละครับ ความจริงเนี่ยมันยังไม่หมดนะครับ Apple เนี่ยมันยังทำอะไรได้อีกมากกว่านี้อีกนะฮะเหมือนยิ่งมีภาคต่อพลังของ Apple เนี่ยมันก็ยิ่งมากตามไปด้วยครับ หายคาใจเลยไหมล่ะครับว่าถ้าเป็นพวกเทมพลาถึงอยากได้ Apple กันนักกันหนาฟังก์ชันมันเยอะซะขนาดนี้ฮะแค่ลูกเดียวก็เสียวได้แล้วฮะ Piece of Eden สายควบคุมชิ้นต่อมานะครับก็ต้องนี่เลยฮะคทาแห่งเอเดนครับผมที่แฟนๆน่าจะรู้จักจากภาคสองกันซะเยอะนะฮะ คทาเนี่ยก็มาทรงเดียวกับ Apple เลยครับก็คือมันมีหลายชิ้นหลายแบบมากแล้วส่วนใหญ่คทาของเอเดนนะครับมันจะมีฟังก์ชันการทำงานหลักๆคล้ายกับ Apple ด้วยครับ อย่างแรกก็แน่นอนเลยครับคทาเนี่ยก็ต้องควบคุมทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายของคนได้ครับฟังก์ชันแบบว่า basic basic เลยครับ เหมือนตอนที่โรดิโก้นะครับใช้มันควบคุมร่างของเอซิโอได้ครับ แล้วคทาของเอเดนหลายชิ้นนะครับส่วนหัวของมันเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้เอาไว้ใส่แอปเปิลของเอเดนด้วยถ้าเกิดว่าสองชิ้นนี้นะครับมาประกอบกันได้เนี่ยก็เพิ่มพลังควบคุมจิตใจกันแบบ double กันไปเลยฮะแถมยังสามารถใช้เปิดห้องลับของพวกอิสุในบางที่ได้อีกต่างหากครับ แม้แต่เศษเสี้ยวเล็กๆของคทาแห่งเอเดนนะครับมันก็มีพลังอำนาจมากพอจะล้างสมองคนได้นะครับอย่างที่เราเล่ากันไปในเทปก่อนหน้านะครับว่ารัสปูตินเนี่ยก็เคยใช้เศษจากคทาของเอเดนนะฮะไปล้างสมองพระมเหสีของซาร์นิโคลัสที่สองได้เหมือนกันครับ ส่วนฟังก์ชันพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือการมอบพลังเหนือธรรมชาติให้กับผู้ถือครองครับ เช่นสร้างภาพลวงตาหรือว่าสั่งการให้พรางตัวคนถือได้ พูดง่ายๆก็คือล่องหนนั่นแหละครับ แต่ว่าพลังส่วนนี้นะฮะมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าไอ้ที่ล่องหนเนี่ยมันคือคนถือล่องหนได้จริงๆหรือว่าพลังของคทาเนี่ยมันไปบังคับให้การรับรู้ของคนอื่นทำให้มองอะไรผิดเพี้ยนไปกันแน่ครับ ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือการเป็นอาวุธนั่นเองครับ ถ้า แอปเปิล เอเดนกลมๆเนี่ยยังใช้ฆ่าคนได้ ทำไมคทาเนี่ยมันจะใช้ฆ่าคนบ้างไม่ได้จริงไหมครับ ที่ส่วนปลายด้านล่างของคทานะครับ มันจะมีลักษณะเป็นหอกแหลม คือดูยังไงเนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาให้มีความเป็นอาวุธได้ด้วยนั่นแหละฮะ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับ ไอ้หอกแหลมส่วนนี้เนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่ากับไอ้พลังสองแบบแรกหรอกครับ พวกนั้นเนี่ย โอ พี กว่าเยอะ ทีนี้คทาของเอเดนนะครับ มันจะมีชิ้นที่พิเศษกว่าแบบอื่นอยู่ด้วยครับ นั่นก็คือคทาแห่งเฮอร์เมสไทเมจิสทัส โอ้แหม ชื่อเนี่ยจะอ่านยากไปไหนขอเรียกแบบสั้นๆนะครับว่าคทาเฮอร์เมสก็แล้วกันนะครับ ซึ่งคทานี้เนี่ยมันมีพลังในการเยียวยารักษานะครับ ถึงขั้นทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีอายุขัยเป็นร้อยเป็นพันปีได้ เคสนี้เนี่ยมันพิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงคทานี้ตรงๆนะครับ ตอนเราเล่าถึง Piece of Eden สาย support ก็แล้วกันนะฮะ และบทบาทของคทาแห่งเอเดนนะครับ นอกจากที่คุณอาจจะเห็นมันไปโผล่จะๆในเกมภาคสองแล้วนะฮะ ก็มีเกมภาค Odyssey กับ Valhalla นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ ถ้าเรานับสื่ออื่นๆ หรือว่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับ Assassin's Creed ที่มันแตกแยกย่อยออกไปเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่าคทาของเอเดนเนี่ย บทบาทในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่แพ้ Apple เลยครับ แล้วก็สร้างวีรกรรมเหนือธรรมชาติเอาไว้แบบเยอะอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ว่าพิชิตดินแดนจนลือชื่อไปทั่วเนี่ย ความจริงแล้วพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับ มีภาคีโบราณคอยหนุนหลังอยู่ด้วยครับ ด้วยการมอบคทาแห่งเอเดนไปให้ใช้งาน ก็คือมีคทาอย่างเดียวว่าโหดแล้วนะครับ เขายังมีตรีศูลแห่งเอเดนอีกด้วย แม่เจอแบบนี้เหมือนเปิด hack เหมือนใส่สูตรโกงอะฮะ ใครมันจะไปชนะได้ครับถามจริง แต่ว่าสุดท้ายนะครับหลังจากครองความยิ่งใหญ่มานานนะครับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของมือสังหารที่ชื่ออิลตานีครับ ซึ่งเราก็ได้เล่าวีรกรรมของเธอเอาไว้ในคลิปมือสังหารในตำนานแล้วนะครับ ใครอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะฮะ ลิงก์ด้านล่างรอคุณอยู่เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยสิครับ เอาอีกสักตัวอย่างนะครับ คุณผู้ฟังรู้จักโมเสสกันหรือเปล่าครับ คนที่รับหน้าที่นำทางชาวอิสราเอลไปดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็ได้สร้างปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่นั่นก็คือ การแยกทะเลแดงออกเป็นสองฟาก แล้วก็พาชาวยิวนะครับหนีจากการปกครองของชาวอียิปต์มาได้ เดากันออกไหมล่ะครับว่าโมเสสทำแบบนั้นได้ยังไงฮะ ใช่แล้วล่ะครับผมนั่นก็คือพลังการควบคุมที่เหนือธรรมชาติของคทาแห่งเอเดน ที่โมเสสเคยเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองครับ เพราะงั้นนะฮะจะสรุปพลังของคทาแห่งเอเดนเนี่ยมันก็เลยยังไม่สามารถสรุปกันชัดเจนได้ในตอนนี้นะครับ คือมันเหมือนกับแอปเปิลแห่งเอเดนนั่นแหละครับ ที่ยิ่งเรื่องราวของ Assassin's Creed ขยายออกไปมากเท่าไหร่ครับ พลังของมันเนี่ยก็เยอะขึ้น พิสดารมากขึ้น ก็จับตาดูเจ้าไอเทมชิ้นนี้กันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่า ในอนาคตมันจะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกครับ ส่วนชิ้นต่อมานะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ไปโผล่ในเกมนะครับ แต่น่าสนใจเหมือนกันฮะ มันก็คือหนังสือแผ่นหินจารึกแห่งเอเดนครับ ที่ไปปรากฏอยู่ในนิยายภาพ Assassin's Creed Valhalla The Convert ที่เอวอร์เนี่ยต้องไปตามหารองเท้านะครับ ทุยไม่ใช่ฮะ คือมันเป็นเรื่องราวของมือสังหารกับพระชาวคริสเตียนนะครับ ไปผจญภัยอยู่ในสกอตแลนด์ครับ แล้วที่นั่นเนี่ยมันก็มีนักบวชคนหนึ่งนะครับ ชื่อเซนต์โคลัมบา ที่ไปจ้าเอเข้ากับหนังสือแผ่นหินจารึกแห่งเอเดนนะครับ และปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีพลังในการโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้ครับ เซนต์โคลัมบาครับก็เลยเอาพลังนี้เลยครับ ไปกล่อมคนมาเข้ารีตลัทธิคริสเตียนของตัวเองซะเลยฮะ เรื่องราวมันเป็นมายังไงผมไม่ขอ spoil ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หนังสือเล่มนี้นะครับ ถูกทำลายจนเหลือแต่เพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ แล้วไอ้เศษเสี้ยวนี้นะครับ ต่อมามันก็ตกไปอยู่ในมือของพระเจ้าอัลเฟรด คู่ปรับชั่วครั้งชั่วคราวของเอวอร์นั่นเองครับ เอาละครับทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ Piece of Eden ตัวหลักตัวตึงสายควบคุมนั่นเองฮะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่า เอ้ยมันยังตกหล่นไปบ้างนะ มันมีชิ้นอื่นอีกนะพี่ ก็เสนอมาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราทำเพิ่มให้ได้เสมอนะจ๊ะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับ ส่วนตอนต่อไปนะครับ เราจะไปเกมอื่นกันบ้างนะฮะ แต่ขอถามมาไว้ก่อนตรงนี้เลยนะครับว่า ใครอยากจะได้เรื่องราว Piece of Eden สายอาวุธ หรือว่าสาย support มาบอกแล้วก็มาโหวตกันได้เลยนะครับ ย้ำกันอีกรอบนะครับว่าการแบ่งแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่การแบ่งแบบทางการนะครับ เป็นการแบ่งเพื่อความสะดวกในการเล่าแล้วก็ทำความเข้าใจของผู้ฟังอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะ ขอบคุณขอบคุณจากใจจริง ๆ นะครับ เราจะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe ช่วยให้เราได้ไปต่อกันแบบยาวๆเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ